สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับสำหรับเมื่อคืนเยอรมันก็เสียดายครับที่ไม่แตก สาม ตัวเนาะ เมื่อคืนเจาะ เจ็ดสองหนึ่งหก ตรงๆนะครับ คู่บนล่างนะครับ ก็ สาม รอบเจาะไป สอง รอบนะครับ สาม รอบเจาะ สอง รอบ สาม เด้ง ลุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ ใครไม่ได้เล่นเมื่อคืนจะมาเล่นวันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมรันผมรายงานว่าอันไหนเดินอันไหนไม่เดินนะครับ เนาะวันนี้จะเป็นเช่นไรหลังจากแตกหลังจากเด้งบนล่างมาแล้วเบาๆครับ <laughs> เพราะมันมีสถิติอยู่ครับ เยอรมันออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ ถ้าไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับ และมีโฆษณาดูให้ด้วยครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย เยอรมันวันนี้เด็ดสุดเจ็ดครับ วิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดหน้ามีหน้าโดนหน้ามาครับ เจ็ดครับ สองเจ็ดห้าห้าครับ สองเจ็ดห้าห้า สองเจ็ดห้าห้า จับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็เบาๆนะครับ สามเจ็ด หกห้า เจ็ดเจ็ด ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า มัดสองเข้าไปครับ มัดสองเข้าไป ก็ติดหนึ่งหกเป็นหนึ่งหางครับ หนึ่งหกเป็นหนึ่งหาง เยอรมัน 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 หน้ามาต่อครับ หน้ามาต่อ แต่ จำได้ไหม <laughs> จำได้ไหม หลังจากแตกสามตัวหรือบนล่างตรงๆมาแล้ว มันจะไม่ค่อยมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ รวยๆครับผม